สวัสดีครับร้าน PC ออโต้ซาวด์ชุมแพนะครับวันนี้เอาจนดึกครับผม จบงานจนได้ครับผมกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับผม Smart Cab มาไกลครับผมมาจากร้อยเอ็ดเลยครับ จากอำเภอหนองพอกนะครับผม อ่าก็ จบจนได้ลูกค้ามารอเอาครับผมจนเสร็จครับอ่า ก็จะมี ชุดแปดนิ้วกันน้ำนะครับผม เราทำโครงสร้างไม้ไว้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็แหลมอีกหนึ่งคู่แปดนิ้วหนึ่งคู่กันน้ำนะครับผม ดูใกล้กันเลยครับ อ่า จะประมาณนี้ ยึดให้หนาแน่นเรียบร้อยครับผมไม่มีหลุดแน่นอน แล้วก็ในระบบไฟนะครับผมเราก็จะมีฟิวส์สองตัวนะครับ จะมีฟิวส์ sub กับฟิวส์กลางนะครับผมร้อยแอมป์กับ สามร้อยแอมป์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันเลยครับ สำหรับข้างหน้านะครับก็จะมี จอ Android นะครับผม จอ Android เก้า นิ้วมาพร้อมกรอบนะครับผมปลั๊กตรงรุ่นนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ถามเข้ามาได้นะครับที่อยากจะเปลี่ยนจอ Android นะครับผมเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับผมมีรับประกันด้วยนะครับหกเดือนจากบริษัทนะครับ แล้วก็ จะมีปีนะครับผมจะเป็นปีซูเปอร์โมนะครับผมตัวเขียวนะครับผม นี่จะประมาณนี้ ไปดูแผงประตูกันเลยครับสำหรับแผงประตูนะครับก็ จะเป็นเบ้าเดิมจะเป็นหกคูณเก้านะครับเราก็ทำ spacer รองดอกขึ้นมาใหม่นะครับผมก็จะมีแหลมแล้วก็หกนิ้วนะครับผมหกตูดแปดนะครับ ผ้าม่วงปลายเคปล่านะครับผม สำหรับแผงประตูก็ ตรงแคปก็จะเป็นแปดนิ้วเหมือนกันครับอ่าแล้วก็ทำซาว นะครับผมทำซาวให้เรียบร้อย ครับแล้วก็แหลม อ่า ฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ อ่าฝั่งนู้นก็เหมือนกัน สำหรับ power ขับเสียงกลางนะครับก็จะเป็น Class D สี่ channel นะครับผมซิลิโคเหมือนเดิมนะครับผมเจ้าเก่าครับขายดีชิบหายเลยครับตัวนี้ อ่าน่าจะเข้าได้แล้วนะครับ โอเคครับผม power ขับ sub ก็จะเป็น เจ็ดเจ็ด ดี สองพันแปด วัตต์นะครับผมใครสนใจก็ถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับ อ่า power ขับ sub ก็เออไม่ใช่ก็ ดอกสิบนิ้วนะครับผมสำหรับ ดอก sub bass สิบนิ้วร้อยแปดสิบนะครับผมร้อยเจ็ดห้านะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับผมสวยๆครับผม อ่าก็จะประมาณนี้ครับอ่า ใครสนใจก็ถามเข้ามาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับไฟสเต็ปนะครับผม มันจะมีรีโมทคอนโทรลนะครับเราชอบสีไหนเราก็กดเอาเลยนะครับผม หรือจะเป็นค้างหรือว่าจะเป็นระบบ fast step วิ่งเร็วๆครับผมก็มีนะครับตามใจชอบของลูกค้าเลย อ่าก็จะประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ test หนักไม่ได้นะครับ เดี๋ยว โดนข้างบ้านว่านะครับผม โอเคครับก็ จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับผม ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาร้านติดตั้งเครื่องเสียงอยู่แวะเข้ามาถามได้นะครับผมหรือว่าจะ inbox มาถามผมก็ได้นะครับ ชอบแนวไหนจัดให้ได้หมดครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมร้านเล็กๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเต็มที่ทุกงานรับประกันอายุการใช้งาน รับประกัน ต่อเลยครับเมื่อกี้ลิ้นพันกันนิดหน่อยครับ โอเคครับผมเมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะครับผม ลิ้นพันกัน ช่างอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งครับเน้นทำงานเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารีวิวเสียงนะครับผมนัดลูกค้าเข้ามาประมาณหกโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สด แล้วก็จะอัดวิดีโอไว้ลง YouTube ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคนะครับผมฝากหน่อยนะครับผม เดี๋ยวปีหน้าจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว สนใจก็ถามเข้ามาได้นะครับผมก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ